หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
คุณสาวทุก
วัดวาพระศาสนานะครับ วัดศรีสงครามบ้านทบอนะครับนี่เข็นรถสิบล้อนะครับ
เอาให้เวลาหนึ่ง
บรรทุกภัตตาหารมาถวายแม่ชีนะครับนี่
เออนาฬิกาหากระซิบ
เด้อนะครับหลายอย่างมากประการนะครับทั้งส้มตำทั้ง
เมื่อย เอา เอาให้เวลาเที่ยงไป
นี่นะครับแม่ขาวแม่ชีนะครับที่มาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
อีกสองชั่วโมงนี้ จับนาฬิกาเขาจะขึ้นมาทางไหน
มีแต่แม่ชีสาวทั้งนั้นนะครับ
พิเศษได้นาฬิกาทำไม
แซวแม่ชีแล้วนะครับนี่
พออยากเดินมันก็เดิน
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
บ่อยากเดินก็หยุดซื่อๆ
เข็นมาจากรถเหรอเยอะนี่ ฮะ
เมื่อเช้านี้
ยี่สิบกว่ารถ
ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค
นี่นะครับนี่ญาติโยมผู้มาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ
เอาสั้นแปดประโยคก็ได้เพราะอาตมาภาพให้แปดประโยคนะ
วันนี้จะได้ฟังธรรมะพิเศษนะครับพระอาจารย์มหาวรพุทธานิโยนะครับ
ที่จริงเอาไว้ ที่รอ
ปริญญาธรรมแปดประโยคนะครับจะเมตตามาให้ธรรมะนะครับ
อันนี้ก็ แปดประโยค
ขออนุญาตถ่าย
แต่แต่ความรู้ทางด้าน
นะครับสายขาวนะครับแม่ขาวแม่ชีนะครับนี่
ธรรมะนี่ก็ถือว่าท่านท่าน มีประสบการณ์มาก
<laughs> เด้อนะครับ
โอ้ยขออภัยโบเห็นหน้ากันเลยเนี่ย
พระจะอยู่ด้านโน้นนะครับแม่ขาวแม่ชีอยู่ฝั่งนี้
กับนักเทศน์กับนักบนหน้ากัน
อัน แม่ชีมานำกันหลายปานใดเฮือทั้งเบิด
พี่น้องโอกาส เวลาฟังเทศน์กับฟ้าหันจังหน่อยเด้อจังหน่อยก็เตรียมทางไป
แม่ชีวัดเก่าบัวสิบสองนะครับรวมผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ประมาณ
เก็บเป็นบอย จักสิบวันเลยเนาะอาตมาภาพ
ไม่รู้จะถึงสามสิบหรือเปล่านะครับด้วยสายตานะครับเนี่ย
จักสิชัดในนั้นหมดเลยเนาะ
ด้วยสายตาที่มองนะครับ
ถ้าถ้าท่านที่หน้าขอนั่นเด้อ
สี่สิบห้า
ขอแฟนศรัทธาพี่น้องเอาเก้าอี้แบบหมุนได้นะ เนาะเอาแบบหมุนได้เนาะ
ปฏิรูปมาสี่
เวลาอาตมาภาพว่าหมุน
นะครับอยู่ที่นี่ไม่รู้เท่าไหร่อีกนะครับนี่
เวลานักเทศน์ไม่เทศน์ก็หมุนไปแล้วคน
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ